บรรยากาศรอบๆก็ชิลๆนะครับบรรยากาศเราเห็นลิปดาไหมครับเดี๋ยวพ่อจะลองซูมไปนะครับว่าจะเห็นลิปดาไหม ลิปดานั่งอยู่คนเดียวนะตอนนี้ เออ เออ นั่นเนี่ยเสื้อขาวๆอยู่ตรงนู้น ตรงนี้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 โอเคลิปดา ลิปดานั่งคนเดียวชิลๆมาก เขาจะมี Workshop ให้ทำนะครับเดี๋ยวไปดูดิว่ามี Workshop อะไรให้ลิปดาทำบ้างนะครับ
แล้วกัน
นี่ลิปดาก็มาทำขนมนะครับคุกกี้ใช่ไหมลิปดา
อันนี้
ใช่
เขาเรียกขนมอะไรนะลิปดา
ขนมคุกกี้
คุกกี้นะคุกกี้
ขนมปัง
ขนมปังคุกกี้นะครับ
กี้แล้วก็เขาก็มี นี่ลิปดาจะเอาสีอะไร
ลิปดาทำกับแม่พลอยนะครับ
เอาสีขาว
สีขาวนะ
ขาว
เป็นไงบ้างลิปดาชิลไหม บรรยากาศชิลๆนะ โอเค
มันเหมือนที่มันบีบเป็นแบบนี้
นั่นแหละอ๋อ
ใช่
เบเบดเบเบด
เหมือนเขาทำเค้กอะลิปดาต้องกัดตูดป่ะ เราต้องเอาอันเนี้ยตัดตูดออกไปแล้วก็ บีบไหม เหมือนทำขนมเค้กอะแม่พลอยกัดตูดก่อน
อ่ะ
แล้วให้ลิปดากัดตูด
กัดตูดลิปดากัด
กัดตูดด้วยหน่อยลิปดากัดหน่อย
แม่กัดให้
กัดตูด แม่กัดตูด ไปลิปดาบีบให้ลิปดาบีบเอาแล้วครับลิปดาจะ
ลิปดาบีบตามร่องมันเนี่ย ลองดูดิ
ระบายคุกกี้นะครับ
ไม่ออก
ไหนแม่ลอง
มันกัดน้อยไปเปล่า
นี่ไงมันบีบเยอะๆดิ
มันต้องบีบหน่อยบีบนี่บีบตรงตูดให้มันออกลมริมดิหนูไม่ใช่บีบปลาย
นี่มานี่มานี่แม่
บีบตูดเห็นไหมบีบตูดอย่างนี้แล้วมันจะออก
ต้องบีบตรงนี้ แล้วดูนะ
ดูแม่นะเห็นไหมพอบีบตูดมันจะออกเห็นไหมบีบตูดนี่อย่างเงี้ย
แม่ทำให้ดู แบบแม่กัดน้อยไปนะกัดอีกหน่อย
อร่อยสิแม่
อ่ะ นี่เห็นไหม เริ่มออกแล้วอ่ะ
แล้วก็รู้ได้
อืม
ดาบีบไหมอ่ะบายบีบ เลย หวานหวานด้วยอร่อยดีนะลิปดา เมื่อกี้ที่แม่กัดอ่ะ
เนาะ เนาะ
เขามีร้าน
ว้าย
วาย
ฮะ ยังไง
เฮ้ยรถวิ่งออกมาแล้ว
ไม่เป็นไร
เอาไม่มาเดี๋ยวค่อยใส่อันนี้มาเอาไอ้นั่นมาลูด
กินเลยไหม กินเลยไหม
มันเหมือนอะไรอะ
ใส่ไหม
ใส่ไหมให้ลองใส่ลองใส่ดิลองใส่แล้วลองชิมดิโอ้ย เฮ้ยอร่อยไหม เป็นไรรสอะไรเขาชมชิมน้อง
รสแบบวานิลา
อร่อยนะ
นมอ่ะ
ลองดู
เนี่ยลิปดาก็บีบไปดิบีบไปเลย
เดี๋ยวลองชิม
บีบไปเลย อืม อืม ใส่อีกไหม
อีกนิดนึง
ครับต่อไปก็ถึงขั้นตอนการกินแล้วครับดูนะครับลิปดาทำได้สวยมากนะครับโอเคชิมให้ผู้ชมดูนะ
อ้าว
สวยงามที่ไหนเละเลย
เอ้ยจริงนะ
ฮ่า กินเลย อร่อยไหมเออ
เป็นไงคุกกี้ที่ทำเอง
อร่อย
ลองชิมดู
ทำไง มาแล้ว
อืมอ่ะแม่ชิม อืมอร่อยหวานหวาน
หวานหวาน
คุกกี้เนย
โอเคงั้นเดี๋ยวมันมีกิจกรรมอะไรอีกแม่
เดี๋ยว
เดี๋ยวหนูบอก
เดี๋ยวไปดูกันนะอ่ะ
ระบายสีแล้วก็
ลิปดาอยากระบายสีในจาน
ระบายสีแล้วก็ทำเค้ก
เรื่องระบายสีทำเค้กใช่ไหม
แล้วก็ระบายสีแก้ว
เดี๋ยวมาดูกัน
อืม
นี่ก็
มีหลาย
บรรยากาศรอบๆนะครับเป็นบรรยากาศแบบกลางทุ่งนานะ
อืมใช่
อยู่กลางทุ่งนานะมีคนมานั่งแบบแคมปิ้งกันเยอะเลยนะ ชิลเพลงเบาๆครับต่อไปก็จะพาแม่พลอยมาซื้อกาแฟนะครับซื้อบรรยากาศข้างบนร้านกาแฟ
ได้
บรรยากาศดีต้องถอดรองเท้าด้วย
อืม
ร้านกาแฟครับทุ่งนาบรรยากาศเฮ้ยรอบๆนี้ก็ชิลนะ
อืม
เย็นดีเนี่ย
เนี่ย
อ๋อนี่ไงมีกาแฟขนมเค้กนะเดี๋ยวพ่อไปดูข้างหลังครับ ชิว บรรยากาศข้างหลัง ชิว อ๋อตรงนี้มีที่นั่งอีกอ๋อกลางทุ่งนา ไปกินกาแฟกันดีกว่า มีกาแฟอะไรมีกาแฟอะไรบ้าง
นี่ฮันนี่เลมอนน้ำผึ้งมะนาว
นี่ครับในขณะที่บรรยากาศกำลังชิวๆแล้วก็มีมาเสียงด้วยครับ โอเคครับ <laughs> นะครับ นี่มีรถมาเสียงด้วยครับ
เพื่อประชาชน เพื่อนพ้องน้องพี่
โอ้โหสุดยอดครับเสียบรรยากาศหมดเลย บรรยากาศเสียเลยฮะ มาแล้ว ไปขอกาแฟ เนี่ยได้แล้ว
ได้เลยนะคะแก้วนี้หวานน้อย
อันไหนหวานปกติครับ
อันนี้หวานน้อยจะมีลูกศร
อันนี้หวานน้อยอันนี้หวานปกติ
ใช่ค่ะหลอดด้านนี้นะคะ
ครับ ครับผมครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับนี่ลิปดาทำคุกกี้อันนี้คุกกี้อะไรครับลูก
คุกกี้ใส่ครีมแล้วก็ใส่ท็อปปิ้ง
เนี่ยพ่อลุยกับแม่พลอยก็ได้กาแฟมาแล้วนะนั่งกินกาแฟลิปดากินน้ำได้ดิ
ถ้าหมดแล้วซื้อใหม่แล้วปั๊มอร่อยมาก
เหรออร่อยแล้วโอเค
ใช่ ขอลองกัด
อันนี้ของแม่พลอยอันนี้ของพ่ออันนี้ของพ่อลุย
คำหนึ่ง
ชิมกาแฟก่อนชิมกาแฟกัน
หนูทำเองเลย
มาแล้วของแม่ กาแฟแม่พลอยมาแล้ว
แม่สั่งโตเกียวไว้
แม่หนูทำเองแม่ดู
ว้า
เอ้ย
น่ากินมากมีอันนี้
หมาเจ้าถิ่นมันมาไล่ลิปดาเมื่อกี้เนี่ยแม่พลอยหมาเจ้าถิ่นมาไล่ลิปดา
เหรอ เขามีข้าวขายมี แล้วก็มีขนมหวานก็จะเป็นโตเกียวแล้วก็
เหรอ แล้วเดี๋ยวเราลิปดาเดี๋ยวไปซื้อนี่แม่เดี๋ยวเอาที่ให้ลูกมาระบายสีนะเรามาตั้งไว้นะแล้วลูกระบายสีเราดูเดี๋ยวให้ลูกกินเสร็จก่อน
ไอติม แล้วก็โทสต์ อืม
โอเคโอ้ชิลมากเลยวันนี้ชิลมากบรรยากาศชิลเว้ยพ่อตก เป็นไงแม่ชิลไหม ชิลนะ อร่อยไหม
อันนี้หวานหวานปกติใช่ไหม
เออปกติ ชิลบรรยากาศชิลๆร่มรื่นชิลๆครับต่อไปนะครับลิปดาก็จะเล่นลูกโป่งอะไรนะแม่พลอย
เดี๋ยวหนูบอกลูกโป่งวิทยาศาสตร์
อ่ะ ลูกโป่งวิทยาศาสตร์นะครับดูซิว่ามันเล่นยังไงนะครับเอาละครับ
มาเดี๋ยวหนูสอน
แม่พลอยเริ่มบิดออกมาแล้วครับ
เป็นสีแดง
อืมแม่บีบให้
มาแล้วครับ
อ่ะ
พอ โอเค
นะครับ
ดูนะ
อ่ะได้จับจับ
ดูซิครับลิปดาจะเป่าได้ไหมครับ ลองดูนะลิปดาทำยังไง
3
3 2 1ไป
2
เฮ้ยของแท้เฮ้ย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 มันรั่วมันรั่วมันรั่ว อุ้ยลูกใหญ่แล้วแม่พลอย โอ้ ว้าวนี่มันลูกวิทยาศาสตร์ของแท้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เล่นยังไงนะแม่พลอยอุ้ยมันรั่ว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 มา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันรั่วมันรั่วจับแล้ว รั่วตรงไหน
โอเค นี่นี่ โอเคว้าย เฮ้ย
เห็นหน้าตัวเองด้วย
เหรอเห็นหน้าตัวเองทะลุลิปดามองทะลุเห็นพ่อไหมลองนิ้วจิ้มดิลองนิ้วจิ้ม เฮ้ย
จริงด้วยเห็น
เห็นเลยเหรอ
อ้าว
ยอดเลย
หนูเห็นบ้านสีเหลือง
ลิปดาปากเตาะเด็มันเตาะได้มันจะดังเปาะ เฮ้ยเป็นไงแล้วก็ปิดแล้วก็ปิดเอาไปปากเตาะแล้วก็ปิดดู นี่ เคยเล่นกันหรือเปล่าครับเป็นของเล่นยุคสมัยพ่อเป็นเด็กเลยเนี่ย
จริงปะเนี่ย
จริง
ดูหนูจะเอาดังสุด
ว้าว
หนูก็ทำได้นะแบบ
เจ๋งมากเลยอ่ะ เตาะโอเคครับ นี่นะครับลิปดาจะทำอะไรนะครับ
ต่อย
ต่อยเลยเหรอดูนี่จะเป็นยังไงครับ 1 2
1 2 3
ไป โอ้โหยับยับลูกโป่งยับ
มันเป็นแบบนี้ได้ต่อแล้วไปเนี่ย
มาทำไงต่อเล่นไงต่อ
มันเป็นแบบนี้ใช่ป่ะมันเห็นบัว มันมีตรง
เฮ้ย <laughs> สุดยอด
คุณความคิด
ต่อไปก็ลิปดาไปดูอะไรไปดูกันเอาอะไรมาระบายสีกันไป มาดูกัน
ขอดูอันอย่างอื่นได้ป่ะขอ
ก็ลองไปดูกันดิมีอะไรบ้างไปดู เนี่ยลิปดาอย่างเงี้ยไปตั้งวาดได้เอาไปตั้งที่โต๊ะเราได้ นะระบายสีไหม
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้เป็น
ก้อนอุจิ
ขนมหมาเอาไปให้หมากินได้
เดี๋ยวหนูจะเอาไปให้หมาที่บ้านกินนะ
นี่ขนม เฮ้ยหมาที่บ้านไม่เอา เอาอะไรเอาสีไประบายไหม
เอาไปให้ไอ้นินกิน
เอาไหมเนี่ยไประบายสีไหม เอาไหม ถามพี่เขาจะมีรูปอะไรบ้างมีรูปอะไรบ้างครับ
ครับเลือกรูปก่อนได้ครับ
อ๋อเราเลือกรูปตรงนี้ได้ลูก เดี๋ยวพ่อหยิบให้ดูนะเดี๋ยว เนี่ยอันนี้ก็เป็นรูปต้นรูปบ้านรูปต้นไม้เห็นไหมมันมีหลายรูปนะ เนี่ยเราดู
ขออนุญาตใส่ชื่อเล่นด้วยนะครับ
นี่เราดูนะ เอาแบบว่างๆไปก็ได้นะเราไปวาดเองเอาไหมหรือแต่ถ้าอย่างเงี้ยหนูก็ระบายตามรูป
เอาแบบว่างๆ
เอาไปวาดว่างๆไปวาดเองดีกว่าเนาะ โอเค
หนูไม่เอา
ฮะ
ขอเรียกอย่างอื่น
อะไรจะเอาอะไรอ่ะ
หนูขอเอาอย่างอื่น
ก็ลองไปดูว่าจะเอาอะไรก็เล่นทีละอย่างก็ได้เดี๋ยวพ่อพาไปดูหลายๆอย่าง ไปดู นี่ให้อาหารปลาลิปดาตรงนี้มีให้อาหารปลาด้วย เดี๋ยวค่อยมาให้นะเราไปก่อนมีคนให้อยู่ไป มีอะไรอ่ะเขามีหลายอย่างนะ อันนี้ก็เป็นปั้น โลเราปั้นไม่เป็นหรอกปั้นยาก นี่อันนี้ก็ระบายสีตัวติดตู้เย็นนะลูก เนี่ย
เอา
ที่มันเป็นตัวติดตู้เย็นเห็นปะ เนี่ย
เอาอันนี้
เอาอะไรยังไง
เอาอันนี้
หนูก็ต้องเลือกแบบว่าหนูจะเอาแบบไหน ว่าจะเอาตัวอะไร แล้วหนูถึงจะไประบายได้
ขอเลือก
เนี่ย เลือกหนูจะเอาตัวอะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไร
ไม่รู้อะลูก แล้วก็เนี่ยดูตัวอย่างเนี่ยมีตัวนี้ด้วยเนี่ย นี่ แล้วก็มี Power Puff Girl แล้วก็มีหมี ตรงนี้ก็มีนะเนี่ย
อ๋อไม่ทราบว่าลูกค้าได้รับรหัสสินค้า ระวังแตก วินคนไหน ลูกค้าครับไม่ทราบว่าลูกค้าได้รหัส
อันนี้ไซส์อะไร
อ๋อแสดงว่ายังไม่ได้เผาอะครับ
เดี๋ยวลองดูหนูจะเอาตัวไหนกันตัวไหน
นี่
2 ชิ้น100หนูต้องเอา2 ชิ้นได้2 ตัวเอาตัวไหนอีกตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่ง หยิบมาอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเดียวตัวอะไร ตัวอะไรอันนี้
อันนี้ชื่อว่า
ไหน
เอาอันนี้ไว้ใส่กับกุญแจ
ตัวอะไรพ่อรู้ไม่ออกเลยเนี่ย
บุมบาติโลโคโคติโล
ไม่ใช่นูนเดียวตัวอะไรอีก
ก็คือบุมบาติโลโคโคติโลใช่
ใช่เหรอ เจ้าเหรออ่ะเอามาเอามา
เนี่ยพ่อดูมันบินเป็นเครื่องบินเนี่ย
เจ้าสอง อ่ะเอาสองตัวนี้นะ อ่ะไปสองตัวไป มาจ่ายเงินลูกไป นี่เราก็ได้แล้วครับลิปดาจะเตรียมไประบายสี magnet นะ ลิปดาเราเตรียมไประบายสี magnet กันหนูไประบายกับแม่พลอยนะ ช่วยแม่พลอยปะ นี่นะครับไป เขากลับไประบายที่โต๊ะเราปะ ไปแม่พลอยรออยู่ นะ แล้วระบายสี magnet เอาไปติดตู้เย็นได้นะครับ
อ๋อ เอาไปติดแม่ตู้เย็นดิ
ลิปดาจะระบายเองนะครับ นี่มันมีสีเอาออกมาก่อนเอาออกมาจากนี่ก่อน เอาออกมาจากจาน นี่อันนี้เป็นผู้กันนะสบายกับลูกลองดูเอาออกเทียตัวก่อน
อันนี้แม่
แล้วก็มีสีให้เลือก
อันนี้คือบุมบาติโลโคโคติโล
แล้วก็มีสีให้เลือกนะครับ นี่เราก็ได้โตเกียวของแม่พลอยแล้วครับแม่พลอยสั่งโตเกียวไปกินกับลิปดานะครับ ลองไปดูกันว่า มีอะไรอีกเดี๋ยวมีอะไรอีกก็มาเรื่อยๆนี่มีปลาตู้ปลา จะมีอาหารนะครับอาหารให้เลือกกินหลายอย่าง เป็นบูธ นี่เป็นไก่ทอดส้มตำ ไปดูกัน
ไปล้างขยาว
มาแล้วขนมมาแล้วขนมโตเกียว
นี่นี่แม่ นี่
โอ้โห ลูกระบายถึงไหนแล้วเอาละ
นี่แม่ซื้อโตเกียวไส้มัชเมลโล่ให้ลิปดาด้วยอัน่
นี มีโตเกียวมัสเมลโล่ด้วย
นี่อันนี้โตเกียวมัชเมลโล่ของลิปดาแล้วก็มีเนยนม
มาดูกันว่าจะเป็นสียังไงดู
นี่โตเกียวมัน ไหนเรามาดูกันนะ
ไว้มือฉันเปื้อนสี
นี่เป็นแบบนี้
พ่อลุยลูกอยากได้สีม่วงต้องผสมสีอะไร
ม่วงต้องแดงกับ น้ำเงินจะเป็นม่วง
จริงเปล่า
แดงน้ำเงินผสมกันเป็นม่วงจริงลองดูสิ แม่ลองแตะออกมาหน่อยก็ได้แตะออกมาแตะออกมาแดงแดงใส่ถาดอ่ะ แดงแล้วก็น้ำเงิน จะเป็นสีม่วงนะครับอุ้ย นะครับแดงกับน้ำเงินจะเป็นม่วงนะครับเห็นไหมครับ
ไม่เห็นม่วงเลยลุยมั่ว
ม่วงก็มันสัดส่วนมันไม่ดีอ่ะมันจะไม่ม่วงได้ไงเรียนศิลปะมา
เหลืองด้วยเปล่าผสมเหลืองด้วยเปล่า
ไม่ต้องมีเหลืองเหลืองก็แดงเป็นส้ม
น้ำตาลไปแล้ว
เคยเรียนแม่สีเปล่า
สรุปเมื่อกี้มันดังแล้วหรือยัง
ไม่ดัง
อ๋อ
ยังไม่ถึงคิวเขาเลยรับมาเลย
ไปสีนี้ก่อนละกัน
สีอะไรนะครับได้ม่วงเนี่ย
สีแดงกับน้ำเงิน
โอ้ยพอบอกแล้วเป็นไง เอ๊ะมันดูมันเป็นรูปอะไร
ระบายมั่วๆ
ระบายมั่วจริงๆ
แต่พ่อจะเห็นว่ามันจะสวยขึ้น
ลิปดาเสร็จยังลูก
เสร็จแล้ว
สวยไหมลูก สวยไหมครับดูครับผู้ชมช่วยตัดสินได้นะครับสวยไหมครับ แม่พลอยสวยไหม
เท่ ก็มันเท่อันนี้มันเป็นแบบงานแบบศิลปะ
ใช่มันเป็นงาน art มันมีชิ้นเดียวในโลกอ่ะที่ไม่มีใครสามารถผสมสีแบบนี้ได้แล้วอ่ะ
dark ๆอ่ะ เออ
มันเป็นงานที่พ่อเกิดมาพ่อก็ไม่เคยเห็นศิลปะไหนที่จะสวยอย่างนี้เพราะว่า
อันนี้พ่อประชดป่ะเนี่ย
<laughs> มันสามารถไปโชว์ที่หอพิพิธภัณฑ์ที่ฝรั่งเศสได้เลยนะลูกเพราะว่าเป็นผลงานที่ใกล้เคียงกับภาพของโมนาลิซาเลยลูก
พ่อประชดป่ะเนี่ย
<laughs>
พอพูด
ใช่ไหมได้ไหมผลงานนี้ถือว่าเป็นระดับ
เยี่ยม
แม่ก็อีกคนนึง
เราไปติด แม่ติดไอ้นี่ตู้เย็นเรากัน
นี้เลยอะลิปดาพ่อเคยรู้จักนักศิลปะคนหนึ่งอะที่ชื่อว่าปิกัสโซอะ
อ้าวมันเป็นผลงานของลูกนะเออ
แล้วมันมีอะไรแวนโกะอะ
อเมริกาโซ่
แวนโกะอะที่เป็นคนเด็กที่วาดภาพเก่งอะแวนโกะอะแต่นี่คือแวนเกะ โอเค
อันนี้ไม่ชอบเหรออันนี้ไส้เนยนมไม่ชอบ
ตัวนี้
อ่ะแม่ทำนะ
อ่ะตัวนี้แม่จะวิเคราะห์ยังไงอ่ะตัวนี้ให้แม่ระบายนะครับ
อันนี้ให้แม่ระบายเหรอ อ่ะงั้นแม่ระบายนะตัวเนี้ย
โอเคครับตัวนี้ริบาเราเสร็จแล้วครับเดี๋ยวตัวต่อไปจะเป็นหน้าที่แม่พลอยครับว่าแม่พลอยจะระบายสวยไหมครับ
มาแม่ระบาย เนี่ยไว้นี่ ลองดูสิ
เรามาดูผลงานแม่พลอยกัน
แม่ไม่ต้องแข่งกับหนูนะ
ไม่แข็ง
ไม่ต้องแข่งกันเพราะว่าเก่งทั้งคู่เพราะว่าไม่มีใครสามารถล้มศิลปินอย่างลิปดาได้หรอกก็คืออย่างที่พ่อบอกแหละฉายาแวนเกะ <laughs> ชิวชิวนั่งสบาย
ฉายาโดนด่า
อันนั้นฉายาพ่อ
ตามแม่นะ แม่จะเอาหน้ามันเป็นสีเหลือง
เอาละ แปลกๆ
ลิปดาช่วยแม่ดูหน่อย ช่วยดูผลงานแม่หน่อยช่วยติชมหน่อยผลงานของแวนพลอย
อันนี้เรียกว่าแวนด้า
แวนด้า แวนดา
ไม่ใช่
กำลังแข่งผลงานอุ้ยลิปดาแต่งเติมสวยขึ้นนะครับนี่ไหนดูของแม่พลอยนะครับ โอ้โห
หูมันสีอะไรดี
หมีหูขาวครับ
สีดำดีไหม
เวิร์กไหมหูขาว
ขอทิชชู่นิดนึง
เฮ้ยทิชชู่
ขอทิชชู่นิดนึง
ขอทิชชู่ให้ลูกหน่อยครับ
มันจะแปะ
ประชันกันเอาแล้วครับลูกเขาจะแปะเขาจะมีวิธีการ นี่มันเป็นอะไรเนี่ยทำไมเป็นจุดเนี่ย
เราอยาก
ไอ
จึ๊บดูนะครับ
หูสีอะไรดีอ่ะ
แป๊บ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 ดูครับดูครับคอยดูลอกออกมานะครับแงม
ได้ไหม
นี่มันลายตุ๊กแกชัด <laughs> นี่มันบูบาติโลบูลาติโลลายตุ๊กแกชัดๆโอ้ว้า
นี่
ว ดูผลงานแม่พลอยหน่อยครับ หุย เฮ้ยสวยอะ
โอ้โหหนูน่าจะหนู
แต่ถ้าเทียบนะเพราะว่าสู้ของลิปดาไม่ได้หรอกดูดิ
นี่
เอามัน
หนูบอกว่าไม่แข่ง
โอเคไม่แข่งไม่แข่งไม่แข่งกับลูกนะโอเคแต่สวยใช้ได้ทั้งคู่โอเคไป มาแล้วครับเค้กลิปดามาแล้ว
มาลิปดา
นี่ครับเค้กลิปดามาแล้วครับดูกันว่าลิปดาจะทำเค้กเป็นรูปอะไรนะครับ
ขอนั่งตรงนี้เลยขนาด
เอามาลุ้นกันนะครับ ว่าลิปดาจะทำเค้กรูปอะไร
มา แล้วลิปดานั่งตรงไหนถนัด
นั่งกับแม่พลอยกับแม่พลอยทำให้ถนัดนั่งเข้าไว้นู่น เอาละฮึบมา โทรศัพท์มาเก็บก่อนฮึบ
เดี๋ยวแม่ต้องเปิดอันนี้วอร์มสี
เค้กทำไมเค้กมันใหญ่แต่ทำไมมันเป็นแบบนี้
เอาแล้วเราจะกินสีได้เหรอ
กินได้
ได้นี่มันเป็นสีที่
ฮาลิฟ
มันเป็นครีม
นี่
ต่อไปครับเป็นกิจกรรมทำเค้กครับแม่พลอยกับลิปดาจะทำเค้กดูนะครับว่าจะทำเป็นรูปอะไรนะครับ
แม่ถ้าทำเสร็จแล้วถ้าอยากกินอีกทำอีกขอซื้ออีกได้ปะ
ว้ายมันแค่นี้ก็ใหญ่แล้ว
ลองกินก่อน นี่แค่นี้ก็เยอะแล้วลิปดาลองดูนะครับ
ไม่ใหญ่เลย
อันเดียวพอลูก
ยังไม่ใหญ่พออีกเหรอ
ทำไมอ่ะ
อันนี้เป็นสีกินได้ไหมแม่พลอย
สีกินได้
โอ้ย
มันเหมือนที่ระบายสีอ่ะ
เนาะสีเหมือนเมื่อกี้เลย
เดี๋ยวเขาบอกว่าเมื่อกี้เขาบอกว่าไล่ความเย็นก่อนก็คือ
ให้มันความเย็นออกก่อนใช่ไหมเดี๋ยว
เดี๋ยวแกะให้
ออกก่อนเดี๋ยวแม่แกะให้เดี๋ยวมัน
เพิ่งเดี๋ยวให้แม่แกะ
หน้าความ
ปึ๊บ ว้าว
ขอดมนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดมดิ
จานเนี้ยเอาไว้วอร์มสี
อะไรเหม็นๆ
วอร์มสีลิปดาวดูสิ
จานเอาไว้วอร์มสีเดี๋ยวก่อนนะ
ขอก่อน
แล้วลองลองดิ
เดี๋ยวอันนี้มันยังแข็งอยู่ไล่ความเย็นนิดนึง
ไล่เย็นนิดนึงเดี๋ยวสีผสมกันไหนลองชิมดิโอ้ยแม่โดนเค้กแล้วมืออ่ะ
วันนิดเดียว
เป็นไงมั้งสีกินได้
แล้วรอให้มันเย็นแป๊บนึงอันนี้ปิดไว้ก่อน
โอเคปิดไว้ก่อนนะปิดไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวแมงวันตอม รอให้มันเย็นก่อนลูกรอให้มันหายเย็นก่อน
รอเย็นรอให้มันละลายสีมันจะละลายก่อน
มันสีมันยังไม่ละลายเอ้ย
ไม่ไหวแล้วจะชิมสีแล้ว โอเค
เริ่มได้แล้วโอเค
นะครับแม่พลอยกับลิปดาจะเริ่มทำเค้กแล้วนะครับ
อ่ะ มา
มาเราดูกันครับว่าเค้ก
หนูขอทำก่อน
เอาอันใหญ่ก่อนเอาแปรงใหญ่เรามาคิดก่อนว่าอย่างนี้ดีไหม
แบง
จะทำรูปอะไรกันดีลองดูสิ
เฮ้ยหนูขอ
เอาเป็นขอบขอบก่อนเอาทำขอบขอบ
แป๊บนึงหนูจะทำที่มันเป็นแบบเป็นครีมขอบๆแล้วก็ทำหน้ายิ้ม
เออ โอเค
ลองดูนะ
แต่
เอาขอบขอบสีอะไร
ครับเค้กยิ้มนะครับ
ขอบสี
ลิปดาจะทำเค้กยิ้มนะครับ
สีเอ้ยเอาสีเข้มๆดิขอบขอบอ่ะแม่ว่า
สีอะไร
สีน้ำตาลดีไหม
น้ำตาล
ไม่เอาเอาสีน้ำเงินดีไหมน้ำเงิน
ให้เขาเถียงกันครับพ่อครับไอ้แม่กับลูกนะครับกำลังจะทำ
ลองป้ายไปดู
เฮ้ยมีธรรมดาแม่ใช้อีกอันนึงเด้
ไหนแม่ลอง ไหนเอ้ยนี่ อย่างงี้ลูกดาวนี่มันต้องแถบๆอย่างงี้เดี๋ยวแม่ทำให้ดูนะ
นะ ดูนะดูนะทำไงนะ แต่งไว้ คือสีคุณน่ะมันยังแข็งกว่าขนมไง มันต้องรอให้ตรงเนี้ย
เออ
ละลายอ่อนก่อน
อ๋อมันต้องเดี๋ยวก่อนนะ
เหมือนต้องลองตรงนั้นก่อน
เนี่ยเขาถึงให้จานมาวอ
ไม่สวยก็ไม่เป็นไรถือว่ากินได้เหมือนกัน
ฮะ
ไม่สวยก็ไม่เป็นไรแต่ก็กินได้
เป็นสวยมันจะต้องเป็นเค้กชิ้นเดียวในประเทศไทยเลยนะที่ไม่เหมือนใคร และก็ไม่มีใครทำเหมือนได้ ดูแม่พลอยครับกำลังมุ่งมั่นตั้งใจทำขนมเค้กให้ลิปดานะครับ
มาตอนนี้อยู่ก็เล่นโทรศัพท์
ว้ายลิปดาช่วยแม่ทำดิเร็ว
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะแม่ลองดูก่อนนะ
แม่ลองดู
ว่ามันว่าเดี๋ยวแม่ขอรู้ก่อนว่า
ลอง test
ทริคมันทำยังไงให้มันติด
ลอง test สีก่อน
แล้วทำไมมันไม่มีช้อน
ขอเขาได้
ฮะ
เดี๋ยวขอเขาได้
ก็ นะครับ สีนะครับมีหลายสีให้เลือกนะครับ
อ่ะ
เดี๋ยวลองดูทำไปเลย
เราทำเป็นท้องฟ้าไปเลยไหม
<coughs> ทำไปเลยทำไปเลยทำไปเลยยังไงก็ได้ไม่เป็นไรจะได้กิน
อ่ะยังไงก็ได้เอออ่ะ
จะได้กินไปเลยลองดูลิปดาทำใส่เลยใส่ให้ครบทุกสี
อยากใส่สีอะไรใส่เลยลูก
ใส่ไปเลยแม่ช่วยลูกด้วยทำไปเลยแปะไปเลยนี่นี่นี่
แปะแบนแบน
ก็ เราเริ่มเห็นหน้าเค้กเริ่มมีสีละเลงเริ่มไม่เป็นรูปทรงแล้วครับตอนนี้ก็เราพยายามจะช่วยกันครับแม่พลอยกับลิปดานะครับเอาสีใส่ไปเพิ่มครับ
นายยิ้ม
แต่ยิ้มหน้ายิ้ม ลิปดาเอาสีช็อกโกแลตไปเยอะนี่น้ำตาลลิปดากำลังจิ้มครับ นี่จิ้มไปเยอะๆดิจกเยอะๆแล้วจิ้มไป โอเค มาดูตอนเสร็จนะครับนี่แม่พลอยกำลังละเลงสีนะครับให้ทั่วครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นเค้กที่แบบใช้ศิลปะ abstract ครับคือการระบายสีแบบ
แอปขี้
แอบขี้ <laughs> เห็นแล้วหิวขี้เลย เอ้ยเอาละครับ
ของแม่สวย
แล้วเขาจะไปอบให้เหรอครับ
ไม่โอบก็กินได้เลยอ่ะ
เนี่ยเหรอก็กินได้เลยเหรอ
อ่ะลิปดาลอง แตะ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 
อืม
เนี่ย แตะแตะ
ดูไปดูมาอันนี้มันเหมือนอะไรนะ
นะครับคนทำเค้กแต่ปากเลอะหมดแล้วครับเพราะว่ากินเค้ก <laughs> เอาละครับอุ้ยเค้กอุ้ยสวยนะเนี่ย
สีขาวเราไม่ได้ใช้เลย
ลิปดาสวยนะเนี่ย
สีขาวมาแสบ
เฮ้ย นี่มันเค้กที่แบบหายากอ่ะ
หายากที่ไหน
เพราะว่า
เละขนาดนี้
เฮ้ย
เอาสีขาวมาเติมแบบ
อุ้ยแล้วมันมีรอยยิ้มด้วยอ่ะ3 รอยยิ้มเลยอ่ะ อือหือ เดี๋ยวพี่ได้สูตรให้ดูนะครับว่าสีตรงนี้มันกินได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดูนะครับดูป่านะครับลองดูนะครับ ดูนะครับดูนะครับดูนะครับชิม หมาบเข้าให้หันมาครับเป็นไงบ้างครับ
อร่อย
อร่อยไหมครับ โอเค เนี่ยพอลองชิมยังครับ
อยาก
แม่ดู
โอ้โหสวยงามมาก เอ้ยลิปดาพ่อได้ยินว่าคนจะขอซื้อเค้กก้อนนี้ต่อ 4,000 บาทขายไหม
ไม่ขายจะกินเอง
นี่ครับตอนนี้วงดนตรีก็กำลังจะเซตเนี่ยเดี๋ยวจะมีวงดนตรีด้วยนะเนี่ย มีวงดนตรีให้ลิปดาฟังเพลงด้วยนะเนี่ย โอเคบรรยากาศกำลังเย็นๆเนี่ยแดดเริ่มหายนะครับก็
พอแล้วพอแล้วแม่อยาก
บรรยากาศดีมาก
เฮ้ยเอาครีมให้หมดดิเสียดาย
นะแต่คนเยอะวันนี้คนเยอะ บรรยากาศดีมากรอบๆนะ
ตรงนี้
โอเค
ระบายสีไปเลยปะ
1 hour later.
นี่ครับเค้กลิปดาก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับกำลังช่วยกันทำกับแม่พลอยนะครับเป็นเค้กที่เป็น
หนูไม่ได้ช่วยหนูเป็นคนชี้ว่ามันมี
ชีเหรอ โอเคก็เป็นเค้กที่เป็นสีผสมเขาเรียกว่าเป็นการใช้ศิลปะขั้นสูงในการทำนะครับ อันนี้เป็นการละเลงที่ สุดยอดอ่ะ
อันนี้เขาเรียกเค้ก rainbow นะคะแน่ใช่ไหมลิปดา
เขาเรียกเค้กเรนโบว์นะครับ
ใช่
สี rainbow
อ่ะ ลอง
แม่
นี่เราตั้งชื่อเค้กเราว่าเค้ก
กิน
rainbow
หนูใช้หนูกินสีขาวได้ไหม
ได้เด็กกินเลย
เอาสีเหลืองดีกว่า
อ่ะ
กินเหลือง
ลองดู
เสร็จยังพอยังลิปดาว่า
หรือได้จะกินกับแม่ยังมาไปขอเขามีช้อนมาให้หรือเปล่า
ไม่มี
ต้องไปขอช้อนเขานะครับ
เสร็จยัง
เสร็จแล้วบายโอเคถ่ายรูปกันมาถ่ายรูปเรือถือเค้กไว้ให้แม่ถือเค้กไว้
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน
เรือถือเค้กถ่ายรูปให้แม่ถ่ายให้เรือถือเค้กไว้
เดี๋ยวแม่ถ่ายนี่ก่อน
มันสวยงามมากเลยอ่ะพ่อไม่เคยเห็นอะไรที่มันสวยแบบนี้เลยอ่ะ พ่อไม่เคยเห็นเค้กอะไรที่มันจะสวยแบบนี้เลยลิปดา
กินมันสวยงามเหรอหนูกินเนี่ย
ใช่มันสวยงามมากเลยนะลูก ช่วยแม่ถือให้แม่ถ่ายรูปลูกถือไว้ถือเค้กไว้ ลิปดาถือไว้
ถือไว้
ถือแม่ถ่ายหนึ่งสองสามมา
โอเคหนึ่งแล้วทำดีๆ
นี่เอ้ยเดี๋ยวโตกดกิน
หนึ่งสองสาม
ชี้ชี้
โอเคหนึ่งสาม โอเค
ครับแล้วแม่พลอยกับลิปดาก็ทำเสร็จแล้วนะครับต่อไปจะเป็นวิธีการที่เราจะมาแบ่งเค้กกันนะครับ
โอเคนะ
เฮ้ย เฮ้ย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 เจ๋งอ่ะ เฮ้ย โอเค
อะไรเห็นอะไรอร่อยอร่อยหนูก็เลียหมดอ่ะ
เอ้ยพอแล้ว
แล้วก็ นี่
เป็นแค่3ชิ้นพอลูกชิ้นใหญ่ โอเค เลยลองลิปดาให้ลิปดาลองชิมสิ โอ้ย
โอเคเอาอันนี้ไหม เล็กๆหนึ่ง
มาข้อขอลองคำหนึ่งสิ ป้อนพ่อก่อนคำหนึ่งพ่ออยากรู้ความลิปดาป้อนพ่อคำหนึ่ง
อ้าวละโอเค ใส่จานใส่จาน
หนูมันอยากให้มันใกล้ๆหนูอะ
มาใกล้ๆหนู
มาใกล้ๆลูกอ่ะ
โอเค
ลิปดาป้อนพ่อคำหนึ่งก่อนเลยพ่อต้องกินคนแรกของ
ให้แม่ตักขึ้นมาให้นะ
แม่พลอยตักมาสิโอ้ย
เอ้ยอ้าวลิปดาลองดิ
พ่อขอคำนี้เอามาป้อนพ่อก่อนคำแรก
อ้าวหนูลอง
ต้องป้อนพ่อลุย
โอเค
อืม อืม อือหือ อร่อยเค้กสวยและแถมอร่อยอีก
รอชิม
สุดยอดมากเลยอ่ะ
ชิมสิ อร่อยไหมไหนแม่ลองชิม
อือหือทำไมเอานี้ไม่ลอง
ไหนแม่ลองนี่ อืมอร่อยนะ
โอ้
ไม่หวานเกิน
สุดยอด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 
แม่
กำลังดีเลย
แม่บอกว่าอร่อยทำไมแม่ไม่ตักอันใหญ่ๆ
แม่กลัวอ้วน
อ้วนยังไงกินไปแค่นิดเดียว
เนี่ย
นี่ครับนี่ก็บรรยากาศตอนเย็นแล้วครับ บรรยากาศดีมากนะตอนเย็น ลิปดาก็เล่นลูกโป่งของลิปดาอยู่ครับบรรยากาศตอนเย็นก็ชิวๆนะฮะ
โอ้โหมันเป่าไม่ได้อยู่ได้เนี่ยโอ้
เป่ายากเหรอลูก บรรยากาศชิวๆตอนเย็นนะครับ โอ้ยบรรยากาศชิลมากครับแม่พลอยกับลิปดาก็กำลังกินพิซซ่าอยู่ครับ โอเคก็เดี๋ยวเราลิปดาเราจบคลิปกันแค่นี้เนาะ สนุกไหมวันนี้เนาะบรรยากาศดีไหมชอบไหมโอเคบ๊ายบายผู้ชมกัน
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ครับ
แม่พลอยสวัสดีผู้ชมก่อน
ลิปดาจอมแก่น